นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระแม่กเนชานีพระแม่กเนชานีนี่คือใครครับท่านครับ
อืม ครับผม พระแม่คเนชานีนะฮะคือปางหนึ่งของพระพิฆเนศนะครับ แต่เป็นปางที่ข้ามเพศนะฮะก็คือเป็นเพศที่สามเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ
มีจริงเหรอท่านเพราะว่า
ครับผม
บางคนอาจจะยังไม่รู้จักบางคนอาจจะมีข้อคำถามคาดแคลงใจ
อืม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 ในประวัติในประวัตินะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกนะอาจารย์ซันท่านผู้ชมก็ดีนะฮะต้องไปค้นหาประวัติเลยนะครับหนึ่งในประวัติของพระพิฆเนศที่อวตารลงมานะครับอวตารเป็นอะไรตอนนั้นในสมัยที่มารหัวใจเนี่ยออกมาอาละวาดนะฮะอาละวาดปุ๊บทำให้ทุกคนไม่มีหัวใจนะฮะอาจารย์ซันก็อาจจะโดนนะฮะไม่มีหัวใจไม่รักใครเลยใช่ไหมอ่าก็ไม่มีหัวใจไม่รักใครเลยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับก็เลยพระพิฆเนศเนี่ยจะต้องเขาเรียกลงมาช่วยปราบมาร
เออเออประวัติเป็นยังไงท่าน อืม ครับ อ่า <laughs> ครับ โอ
เพราะมารหัวใจตัวนี้นะครับได้รับพรจากพระศิวะ
้
คือเขาไปทำความดีอะไรผมก็ไม่รู้
อืม
แต่พระศิวะนี่เป็นองค์หนึ่งเนี่ยที่ชอบให้พรนะฮะพอให้พร
ให้พอแล้วต้องมาแก้แปลกๆทุกอย่างเลย
อ่าเขาให้พรปั๊บบอกว่าเอาละต่อจากนี้ต่อจากนี้ไปนะเจ้าเนี่ยจะเป็นอมตะ นะครับ
อืม
ผู้หญิงก็ฆ่าไม่ตาย
ในวันนี้เราเดินไปใกล้ๆพระแม่กเนชนีด้วยนะครับ
ครับผู้ผู้ชายก็ฆ่าไม่ตายนะครับ
อืม
อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่ามนุษย์ก็ฆ่าไม่ตาย สัตว์ก็ฆ่าไม่ตายแล้วเกิด
สัตว์ก็ต้องหันมาทางนี้ครับโอเค
เกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาบอกว่าสัตว์ก็ไม่ตายเพราะแล้วเกิดอะไรขึ้นพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพไม่ใช่มนุษย์
อืม
ไม่ใช่สัตว์ถูกไหมครับ
ครับ
ก็เลยลงมา
โอ
อวตารล้งมานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมก็ค่อยเดินเข้ามานะฮะเราจะมาอยู่ต่อพระแม่อ่าแม่อ่าพระแม่อยู่ตรงนี้เลยนะนะฮะคนก็ฆ่าไม่ตาย
อ๋อ อ่า อ่า อ่าวันนี้ นะครับ
สัตว์ก็ฆ่าไม่ตายเอาละทำไงดีนะฮะก็เลยแปลงร่างลงมาเป็นเป็นเทพแปลงร่างมา ผู้ชายฆ่าไม่ตาย
ครับ
ผู้หญิงฆ่าไม่ตาย
ครับ
แล้วจะเป็นอะไรดีอาจารย์ซัน
เอาก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้
ไม่ใช่ผู้หญิงถูกต้องแต่สวยมากท่านผู้ชม
ไม่ใช่ทั้งผู้ชายทั้งหญิง
ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมขออนุญาตนะเราคุยกันแบบกันเองแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมเห็นในเซนส์นะครับหน้าอกตุ้ม
อืม
เอวเล็กสวยมากเป็นแม่แห่งจักรวาลเลยฮะแล้วพอท่านลงมาปุ๊บ
อ่า ทราบว่าพระแม่กเนชนีได้รับพรจากพระแม่สันติด้วย
ครับผม ถูกต้องครับลงมาเป็น
ก็คือพระแม่สุรสวดีพระแม่อุมาแล้วก็พระแม่รัศมีในการให้พรตรงนี้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับ พอลงมาเกิดอะไรขึ้นครับ สวยมากนะฮะมารหลงไหลเลยครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะหาวิธีฆ่ามารตนนั้นให้ตายได้นะครับตั้งแต่นั้นมาโลกเราก็เลยมีหัวใจนะฮะอาจารย์ซันมีหัวใจหรือยังตอนนี้
ครับอืม ครับ แล้วเขาปรับยังไงอ่ะได้ข่าวว่าใช้ละอองจากทะเล
ครับผม ถูกต้องครับ
ละอองทะเลที่เป็นกลิ่นหอมทั้งหมด
คือมันต้องมันต้องใช้กลิ่นหอมเหมือนที่อาจารย์ซันน้ำหอมนะฮะ
กามาสุตราอาจารย์
ถูกต้องครับน้ำหอมที่เอาลงมาเป็นกลิ่นฟุ้งละอองตัวนี้ครับทำให้จอมมารนี่หลงไหล ถ้าไม่หลงไหลอาจารย์ซันถามเหอะจะรักกันได้ไหม
อ๋อ
ถูกไหมก็เหมือนน้ำหอมอาจารย์ซันเนี่ยเขาฉีดไปปุ๊บก็
อืมใช่ หลงไหลทันทีเลยนะครับ
หลงไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะผมอยากจะฝากไว้ว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะอยากที่จะบูชานะฮะองค์พระแม่คเนชนีนะฮะเราจะมีได้หลายชื่อนะ
ครับ ครับ ครับ
บางคนเรียกพระแม่คเนสานี
ครับ
บางคนก็คเนชรีนะฮะคเนชานีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะบูชาองค์พระแม่นะครับมาที่นี่ก่อนนะครับนารายยันตาปักเกร็ดนะฮะหรืออีกอีกปางหนึ่งนะฮะปางนี้ผม
อ่า